สำคัญ จาก รัฐธรรมนูญ จากพรบการศึกษา จากการบริหารในจากเรื่องที่เราวิจัยโดยทั่วไป แล้วการบริหารของหน่วยงานโดยทั่วไป สุดท้ายก็มาลงการบริหารที่หน่วยงานของเรา อย่างน้อยเป็น5 หรือ 6 ย่อหน้าเข้ามา ความยาวไม่เกิน5 หน้า ความเป็นมานี่ จากความเป็นมานี่ทั้งหมดเนี่ยพูดอ่ะไม่เกินปกติคือ3 ถึง 4 หน้า มันสวยความยาวนี่นะ ความยาวของความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา อันนี้วิธีหนึ่งนะวิธีหนึ่งพูดจากตรงนี้แหละ ไกลๆตัวเราลงมาสุดท้าย เรื่องของเรานี่พูดทั่วๆไปของสถานีอื่น เสร็จแล้วก็มาหน่วยงานที่คล้ายๆของเรา คำว่าหน่วยงานคล้ายของเราคือเขตพื้นที่อื่นข้อมูลอื่นในประเทศไทยเนี่ยเข้าใจไหมเสร็จแล้วก็มาลง ข้อมูลของเขตพื้นที่ที่เราถ้าศูนย์พัฒนาก็ต้องศูนย์พัฒนาอำเภอเขาสวนกวางมีข้อมูลเนี่ยตรงนี้ต้องไปลอกข้อมูลจากรายงานเข้ามา ทุกอย่างนี้เราไม่เขียนเอง แต่เราจะพยายามบูรณาการคือหลอมรวม คือสังเคราะห์ให้มันสั้นเข้าให้มันเล็กลงให้มันได้สาระสำคัญของเขามีหนึ่งหน้าเรามาย่อได้สักครึ่งหน้าหรือเรามาย่อได้1 ใน 4ของหน้า เข้าใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องลอกเข้ามาทุกตัว ลอกเฉพาะสาระสำคัญที่มันสอดคล้องกับเรา เราก็จะมองเห็นว่าการศึกษาเป็นอย่างนั้นตามกฎหมายเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็บริหารในหน่วยงานอื่นเขาเป็นอย่างนี้แล้วของเราที่จะบริหารล่ะมันเป็นอย่างไร อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง เริ่มจากชื่อเรื่องของเราเลย แต่มัน